สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซีซัตนิว ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดจัดพิธีเปิดศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแห่งใหม่วันนี้นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์รับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแห่งใหม่พร้อมด้วยดรนายแพทย์สุรเดชชวเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดแพทย์หญิงนิรมนลีลาอดิศรทันตแพทย์ทรงคุณวุฒิคุณจวงจิราสุริยวนากุลประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประธานห้างหุ้นส่วนจำกัดโกมุแฟมิลี่และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมณชั้นสองอาคารศูนย์มะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัยจันทร์วรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดกล่าวว่าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นโรงพยาบาลศูนย์ระดับ เอ ในเขตสุขภาพที่เจ็ดขนาด แปดร้อยยี่สิบ เตียงมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาจึงมีผู้มาใช้บริการจำนวนมากทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงจนบางครั้งทำให้เกิดการขาดแคลนโลหิตส่งผลกระทบต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่มีความจำเป็นต้องใช้โลหิต ทั้งในผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัดผู้ป่วยจากอุบัติเหตุรวมถึงผู้ป่วยโรคเลือด ซึ่งจากข้อมูลทางสถิติพบว่ามีความต้องการใช้โลหิตในโรงพยาบาลทั่วประเทศประมาณ แปดพัน ยูนิตต่อวันแต่สามารถจ่ายได้เพียง สองพันสามร้อย ยูนิต หรือร้อยละ ยี่สิบแปด เท่านั้นทำให้ส่งผลกระทบต่อการรักษาพยาบาลและผ่าตัดผู้ป่วยในโรงพยาบาลโรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดได้ปรับปรุงพัฒนาศูนย์รับบริจาคโลหิตแห่งใหม่พัฒนาระบบการให้บริการตามมาตรฐานงานธนาคารเลือดของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยยกระดับการให้บริการโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการลงทะเบียนรับบริจาคโลหิต มีระบบการเรียกคิวผ่านระบบ เอ ไอ Convergent เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับความสะดวกรวดเร็วและได้มาตรฐานและโกมุแฟมิลี่ผู้สนับสนุนทุกๆกิจกรรมเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตรวมระยะเวลา เก้า ปีซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่คอยสนับสนุนของที่ระลึกให้กับผู้บริจาคโลหิตด้วยดีตลอดมา ตลอดจนจัดงานวิ่งการกุศลโกมุรัน สองพันยี่สิบ เพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ สนับสนุนงบประมาณการปรับปรุงห้องปฏิบัติการงานธนาคารเลือด ปรับปรุงรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ และปัจจุบันได้สนับสนุนงบประมาณการปรับปรุงศูนย์รับบริจาคโลหิตแห่งใหม่ พร้อมเปิดให้บริการณอาคารศูนย์มะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ชั้นสอง โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
คืออันเนี้ยเราไม่ได้นับเป็นยอดในการบริจาคปรับปรุงเรื่อง หลายท่านมากเลยแต่ที่ฉันอยากจะบอกว่าบุญไม่ต้องรอ
ทุกๆกิจกรรมเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดมาตลอดระยะหลากหลายสาขา จึงมีการนำ จึงมีผู้มาใช้บริการผู้ป่วยทั้งจังหวัดร้อยสามารถจ่ายโลหิตได้เพียง สองพันสามร้อย ยูนิตต่อวันเท่านั้น
พร้อมในเรื่องของการที่จะ ตอบสนองต่อการบริจาคโลหิตต้องการจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตและตอบสนอง ประธานห้างหุ้นส่วนจำกัด โอมุแฟมิลี่และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญบริษัทห้างทองเยาวราชบริษัทโกมุร่วมถ่ายภาพ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญสะพานบุญอันยิ่งใหญ่ของพวกเราในแม่จงจีรานะคะโอเคนะคะค่ะพร้อมนะคะ ห้า สามสองหนึ่งค่ะโอ้สุดยอดค่ะร้อยเอ็ด Hospital Blood Donation Center นะคะศูนย์บริจาคโลหิตโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะและใน การบริจาคโลหิตนะคะไม่ได้ด้านโลหิตของเราด้วยนะคะ แอร์เย็นสะดวกสบายไว้จากโกเมโฮนะคะโกโมแฟมิลี่นะคะ ค่ะ นะคะห้างทองเยาวราชร้อยเอ็ดนะคะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการให้กับธนาคาร ครั้งที่สามกลัวเข็มหมอบางแต่ก็มานะคะ ครั้งที่เท่าไหร่คะ ครั้งที่หกเชษฐา นะเชษ หัวหน้าเชษมามานี่ท่านจากจังหวัดนี่ท่านจากก็ทุกเดือนเลยค่ะทุกเดือนครั้งที่ร้อยเก้าค่ะนายแม่ค่ะ สาธุนะคะขอขอให้ถูกอีกเป็นครั้งที่สองถึงนี้นะคะ ขอให้ได้แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินทานประมาณมากขอให้พ้นจากยากจนกุศลส่ง อันนี้คือหมายถึงอันนี้อันนี้หมายถึงท่านผู้ว่านะคะ อันนี้หมายถึงน้องแมวนะคะ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ด รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพันเอกยุทธศาสตร์เสนาวุฒิ ผู้แทน รองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวจุฑารัตน์สบู่ม่วง แรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาววิภาดารัตนโรจนาประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวพมรมาศเกษร ผู้แทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด และนายสิทธินันท์ชำนาญยง ผู้แทนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมออกตรวจที่จุดตรวจตู้ยามบัวคำ ตำบลบัวคำ อำเภอโพชัย จุดตรวจสี่แยกเทศบาลตำบลเมยวดี ตำบลเมยวดี อำเภอเมยวดี จุดตรวจสี่แยกหน้าสถานีตำรวจภูธรหนองพอก ตำบลหนองพอก อำเภอหนองพอก และจุดตรวจหน้าสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ตำบลสระนกแก้ว อำเภอโพนทอง โดยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดมีการดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน นอกจากนี้จุดตรวจหรือด่านชุมชน ยังสามารถคัดกรองประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่อาจเป็นสาเหตุก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจสามารถคัดกรองตักเตือนในการช่วยลดสถิติอัตราการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดและคณะได้มีการมอบน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคเสื้อกั๊กสะท้อนแสงให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในแต่ละจุดตรวจเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน รวมถึงให้หน่วยงานทุกภาคส่วนปฏิบัติตามกรอบแผนอย่างเข้มข้นจริงจัง และปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีด้านวินัยจราจรตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด พร้อมให้นำแนวทางการเฝ้าระวังเพื่อให้ประชาชนเกิดความปลอดภัยอย่างที่สุด
ยกอก อึ๊บ ไม่ลง
ประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านแรงงานจังหวัด ท่านตู้ยามตำบลบัวคำแห่งนี้ ก็ต้องแสดงความรู้สึก
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ และด่านชุมชนประจำหมู่บ้าน ซึ่งเจ้า
ยอมรับว่ามีผู้ใช้สัญจรค่อนข้างหนาแน่นมีความเสี่ยงอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับดังนั้นการที่พวกเราคิดกันในโอกาสคราวนี้ในเทศกาลปีนี้ ก็ขอให้ ทำพิธีเปิดจุดตรวจ ตามมาตรการ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพครับ ผมนายนิ
การ ตำรวจ พลเรือนและตู้ยามตำบลบัวคำแห่งนี้และบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
เทศกาลนะครับ จะไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้จะเกิดขึ้นก็ขอครับไม่ถึงกับต้องเสียชีวิตนะครับ นะครับ เชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ซึ่งมีมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน หนึ่ง ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด สอง ที่คับขัน เจ็ด เมาสุรา แปด ไม่สวม
สารป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมยวดีเป็นผู้ควบคุมแถว ตามระเบียบ พัก เจ็ดมีจำนวนยอดหนึ่งร้อยสองนายครับ
จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอำเภอเมยวดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพอย่างสูง ดิฉัน ดี ในนามของคณะทำงาน ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุจากหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงาน
ท้ายข่าววันนี้ที่สรุปผลการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันแรก เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกานายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดสรุปผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายธรณิตเทพแพงตาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมทั้งวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ถ่ายทอดการประชุมไปทั้ง ยี่สิบ อำเภอ โดยอุบัติเหตุในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุ สี่ ครั้งได้แก่อำเภอหนองพอก อำเภอโพนทอง อำเภอเกษตรวิสัย และอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งมีผู้บาดเจ็บ สาม ราย มีผู้เสียชีวิต สอง ราย ซึ่งมีจุดตรวจหลัก สามสิบหก จุด ด่านชุมชน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ด่าน และเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจหลัก หนึ่งพันเก้าสิบแปด คน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเน้นย้ำทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เน้นการลดพฤติกรรมเสี่ยง ได้แก่ดื่มแล้วขับและขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด โดยตั้งจุดตรวจบริเวณจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง รวมถึงใช้ด่านกลไกด่านชุมชน ด่านครอบครัวเพื่อเฝ้าระวังตรวจตาและตักเตือนผู้มีพฤติกรรมเสี่ยง อีกทั้งเตรียมความพร้อมการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทั้งสถานพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย ให้พร้อมปฏิบัติงาน และขอให้พี่น้องประชาชน ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังมีสติ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมเดินทาง ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ
ภาพถนนสภาพไฟ นะผู้ขับขี่เป็นยังไง นะครับ ซึ่ง เอ่อเดี๋ยวทางฝ่าย นำเรียนสรุปผล การดำเนินการป้องกัน
แสดงว่าปีนี้เพิ่มขึ้นสามครั้งนะครับอำเภอที่เกิดอุบัติเหตุ
รายวัน นะครับแล้วก็ในตอน
อำเภอเกษตรวิสัยและอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับอำเภอละหนึ่งครั้ง
ที่ประชุมได้รับทราบ ว่าเกิด อุบัติเหตุขึ้น
นะครับรวมเป็นเจ็ดคันนะครับ ประเภทถนนที่เกิดอุบัติเหตุนะครับหนึ่งครั้งนะครับและก็ถนนอื่นๆหนึ่งครั้ง รวมสี่ครั้ง
เรียบร้อยนะครับเกิดสี่ครั้งดูกรณีเสียชีวิตเลยดีกว่า ก็เป็นหัวข้อ สองจุดสอง เป็น
ในที่เกิดเหตุนะครับพบ ผู้เสียชีวิตนะครับ
ถ้าว่าเป็นมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์ มาชนกันกลางถนนเลย
เกษตรวิสัยบ้านอุ่มเม่านะครับซึ่งเป็นถนนของอบจนะครับหมู่ที่
ให้ทาง อำเภอ อำเภอวันนี้มาไม่เอ่ยอำเภอเชิญเลยอำเภอฝากด้วยใช่ไหม ในเวลาประมาณสัก เก้าจุดสามศูนย์ เนาะ
ปีที่แล้วนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับแสดงว่าเพิ่มสองรายนะครับได้แก่
อื่นๆไหมเรื่องของจำนวน ครั้งที่เกิด
คือข้อมูลของวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาครับเรียนมาเพื่อโปรดทราบเก็บได้แก่อำเภอหนองพอกอำเภอโพนทองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอ
ซึ่งมีมาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุ หนึ่ง ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดที่คับขัน เจ็ด เมาสุรา แปด ไม่สวมหมวกกัน
มีความเสี่ยงอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ติดกันในโอกาสคราวนี้ในเทศกาลปีนี้ ก็
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษณัฐศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง Heat Stroke หน้าร้อน ระวังป่วยโรคลมแดด อาการ หนึ่ง ตัวร้อนแต่ไม่มีเหงื่อออก สอง กระหายน้ำมาก วิงเวียน ปวดศีรษะ มึนงง สาม หายใจเร็ว คลื่นไส้ อาเจียน การปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนึ่ง นำผู้ป่วยเข้าในที่ร่ม อากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง ให้ดื่มน้ำเย็น ให้นอนราบและยกเท้าทั้งสองข้างขึ้นสูง สาม ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็ง ประคบตามหน้าผาก ซอกคอ รักแร้ ขาหนีบ สี่ ใช้พัดลมเป่าช่วยระบายความร้อน ท่านสามารถติดตามสาระความรู้สุขภาพเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด